มามามา มาลงมา เกิดไปหยังหน้าดำเอ้ย มาลงมาลงลงมา หน้าดำดำผู้ให้กับผู้ให้มึงบ่พ่อ เออ เล่นขึ้นไปหยังต้นไม้ลงมาลงลงมา โอ้ยผู้ให้แล้วยังบ่พ่อ ฮะ หน้ากะดำดำซะ ผู้ให้กะที่หนึ่ง อ่าลงได้บ่บานบัดขึ้นคือขึ้นได้ มาลงมาทางนี้ มามาหน้าดำลงมา ขึ้นไปอีหยังฮะ ผู้ให้แล้วยังบ่พอ เบิ่งขวนฝ่าหน้าดำสิลงได้บ่ลงมาเร็ว ขึ้นไปหยังฮะ ขึ้นเป็นขึ้นได้แต่กกขามบ่ฮะ งามขาขึ้นเป็นบ่ขึ้นเป็นแต่กกขาม มาลงมาลงมาเลย ตอนขึ้นขึ้นได้บ่ลงลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย อ่ะ ผู้ให้แล้วยังบ่พอ หน้ากะดำดำ มา อ่า อ่าเก่งเก่งเก่งมา โดดลงมา มา อ่าดูสิ ดูสิ ที่ลงได้บ่มามา มานี่มานี่ เป็นจังไดพี่น้อง หน้าดำ ขวัญฟ้าหน้าดำลงได้บ่นี่มานี่ หาทางลงบ่ได้พี่น้อง ขึ้นขึ้นได้ลงลงบ่ได้ อ่ะลงได้บ่นี่ ลงได้บ่นี่ฮะ เฮ็ดจังไดนี่ ขึ้นน่ะลงบ่ได้ ฮะเก่งคัก เก่งคักหน้าดำๆนี่ ฮะ อือ ยังเฮ็ดพอบ่ไปแว่อยู่นี่ฮะ ว้ายขี้เหร่ขี้เหร่ขี้เหร่ ขี้เหร่ขี้เหร่ บอกผู้หายไงผู้หายหลวง มานี่ อ่ะไม่ลงแล้วไม่ลงสินอนหันบ่ อ่ะนอนหันก็นอน บ่ลงพี่น้องบ่ลงอยู่หันเด้ออยู่หันเด้อ เอิงเบิ่ง จะมีความสามารถลงได้บ่พี่น้อง อ่ะอ่ะเจ้าสิลงยังไงนี่ ลงลงลง บ่กล้าบ่กล้า หาทางลงพี่น้อง มามาลงมา สวัสดีค่ะบ๊ายบายเลิฟเลิฟเดี๋ยวเบิ่ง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 รอรุ่นเบิ่ง หน้าดำสิลงได้บ่นี่ หน้าดำดำสิลงได้บ่นี่พี่น้อง หน้าดำ ดีค่ะบ๊ายบายเลิฟเลิฟ